สถานการณ์ความรักนะคะเขาคนนั้น มีอะไรอยากจะบอกคุณไหมหรือว่าเขาคิดอย่างไรกับคุณนะคะขอดูพลังงานนะคะ ให้ไพ่ลองเล่าเรื่องต่อไปนะคะว่า เอ่อไพ่นะคะต้องการที่จะพูด สื่อนะคะ เรื่องนี้ให้กับใครที่ผ่านมาเจอนะ อืม คนคนนี้ คุณรู้ไหมว่าคนที่คุณนึกถึงนะคะเขาคิดถึงคุณมากๆเลยนะ เขาค่อนข้างที่จะหลงใหลได้ปลื้มในตัวคุณนะคะคุณมีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเหมือนแบบ หลงใหลในตัวคุณน่ะอืมนะคะ แล้วก็ในบางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารอะไรนะแต่ว่าคนคนนี้คือเหมือนเขาก็เฝ้ามองดูคนอยู่ห่างๆในบางคนอาจจะมีในเรื่องของการส่อง ก็ได้นะคะ คุณสามีความรู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมากๆไพ่ใบนี้ เสน่หาลุ่มหลงในตัวคุณพอสมควรนะสำหรับคนคนนี้นะคะ สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือคิดถึงคุณแหละ อืมแล้วยังไงต่อ โอ้พลังงานไพ่ขึ้นดีมากๆเลยอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะมีแนวโน้มเหมือนกันที่สถานะอาจจะไม่ชัดเจนก็ได้นะ ใช่ในในอ่ะคุณสาจะอ่านในลักษณะเหมือนพลังงานไม่ชัดเจนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีความรู้สึกที่ดีๆให้กันมากพอพอสมควรทั้งคุณและเขาอะไรเงี้ยคุณเองก็ไม่สามารถที่ จะเอาเขาออกจากหัวได้หรือออกจากใจได้นะคุณก็ค่อนข้างที่จะหลงเสน่ห์เขาพอสมควรเขาเองนะคะก็ค่อนข้างที่จะหลงเสน่ห์คุณพอสมควรนะมันเป็นลักษณะเหมือนสถานะความสัมพันธ์ที่ตัวเขาเองอะเหมือนแบบมี safe zone หรืออาจจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะอาจจะใช้ชีวิตเหมือนอิสระนะคะหรือยังอาจจะยังไม่พร้อมที่จะมีใครอะไรประมาณนี้ ชีวิตของเขาก็มีแนวโน้มเหมือนกันที่อาจจะมุ่งเน้นไปในเรื่องเกี่ยวในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะพอสมควรนะคนคนนี้อืมทีนี้นะคะเดี๋ยวขอดูพลังงานซิว่าพลังงานของคุณเนี่ยมันมีการติดต่อสื่อสารอะไรกันบ้างไหม จริงๆจะบอกว่าพลังงานลักษณะเหมือนมี toxic หรือมีดราม่าอะไรบางอย่างในเรื่องของความไม่เข้าใจหรือว่ามีในเรื่องของอีโก้ใส่กันนะคะแล้วก็มีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะคะแต่คุณรู้ไหมว่า ตอน คุณรู้ไหมว่าถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอย่างที่ครูสาบอกไปอ่ะคุณก็ยังคือหนึ่งเดียวในใจของเขานะไพ่